สวัสดีครับกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับหลังจากที่เราทำปลาส้มปลาดุกไปแล้ววันนี้นายแทนเลยอยากจะชวนทุกคนมาทำปลาส้มปลานิลบ้างครับวิธีทำปลาส้มปลานิลทำไม่ยากทอดออกมาแล้วกลิ่นจะหอมมากและรสชาติก็อร่อยได้ดังใจเพราะฉะนั้นเราไปทำปลาส้มปลานิลด้วยกันนะครับไปทำไปด้วยกันนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดปลาแล้วก็ล้างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับจะต้องเอาเหงือกปลาตรงนี้ออกด้วยนะครับแล้วก็ล้างท้องปลาแบบนี้ขูดให้ขาวแบบนี้เลยนะวันนี้ผมใช้ปลานิล3ตัวนะครับทีนี้ก็ทำการหมักปลาได้เลยครับด้วยเกลือนะครับ1 2 3ช้อนพูนๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยแป้งมันนะครับ3ช้อนโต๊ะเช่นกันนะครับทีนี้ก็เปิดน้ำ แต่ทีนี้ก็คลุกเคล้านะครับให้เกลือละลายนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการแช่ปลากับเกลือและกับแป้งมันนะครับการแช่เกลือจะทำให้เนื้อปลามีรสที่เค็มๆหน่อยแต่แป้งมันจะช่วยให้ปลาของเรานะครับหมดความคาวนะครับ ปริมาณน้ำที่เปิดให้ท่วมตัวปลาก็พอนะครับแล้ววันนี้ปลาของเราตัวใหญ่นะครับผมจะใช้เวลาในการแช่ปลาตรงนี้กับน้ำเกลือนะครับ4ชั่วโมงเอาละปิดฝาเดี๋ยวอีก4ชั่วโมงมาทำต่อครับ ผ่านไป4ชั่วโมงแล้วครับมาดูกันแช่งนี้ครับเอาละปลานิลของเรานะครับที่แช่น้ำเกลือและก็แป้งมันนะครับครบ4ชั่วโมงแล้วทีนี้เนื้อปลาจะมีความกระชับหน่อยนะครับแน่นๆนะฮะโอเคเลยนี่คุณ ทีนี้ก็ทำการล้างได้เลยครับล้างแป้งมันจากเกลือออกนะครับ เมื่อเราล้างปลานิลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ใส่เครื่องได้เลยครับเริ่มต้นที่เกลือนะครับ2ช้อนชา ถึงแม้ว่าเราจะแช่น้ำเกลือมานะครับแต่เราก็ต้องเพิ่มเกลืออีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายไม่ขัดสี1ช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลทรายนะครับจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะจะทำให้ปลาส้มของเรามีรสชาติที่เปรี้ยวนะครับ ทำการคลุกเคล้านะครับให้เกลือและน้ำตาลละลายเข้าตัวปลาด้วยนะครับในขั้นตอนนี้นะครับถ้าหากว่าใครชอบผงนัวสามารถใส่ผงนัวได้ตอนนี้นะครับ เอาละเกลือละลายดีแล้วครับทีนี้ก็ลงกระเทียมได้เลยครับผมใช้กระเทียม2ขีดนะเป็นกระเทียมจีนนะครับ ตามด้วยข้าวสุกนะครับเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้นะครับปริมาณเท่ากันกับกระเทียมเลยนะครับ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับในท้องปลาแบบนี้จับยัดไปเลยยัดให้เต็มพุงปลาทุกตัวเลยนะครับ นี่ เอาละเดี๋ยวมาบรรจุลงกล่องกันครับทีนี้ก็บรรจุลงกล่องได้เลยครับ ทีนี้ก็ปิดด้วยถุงพลาสติกนะครับ รักษาความชื้นนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝา ผมจะหมักไว้นอกตู้เย็น 4-5 วันนะครับ เดี๋ยว 4-5 วันเรามาดูผลงานกันครับ เอาละครับ 5 วันผ่านไปแล้วครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ แชวงทีนี้ก็เอาถุงออกนะครับ คุณกลิ่นใช้ได้เลย กลิ่นหอมเปรี้ยวนะครับ หอมกระเทียมนะฮะ ไม่เหม็นเน่าด้วยนะครับคุณ ดูสิ นี่แหละก็คือปลาส้มปลานิลของเรานะครับ เนื้อแน่นๆไม่เละด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปทอดกันครับผม นี่ครับ กลิ่นหอม นี่นะครับ ผมหมักไว้ 5 วันนะครับ ก่อนจะนำไปทอดนะครับ ก็โรยแป้งทอดกรอบสักหน่อยนะครับ นี่ครับ เพื่อไม่ให้เนื้อปลาของเราเละเวลาทอดนะครับ โรยทั้งสองด้านเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทอดกันครับ ทีนี้ก็ทำการทอดได้เลยครับ ทอดทีละตัวนะครับ เสร็จแล้วครับ กับวิธีการทำปลาส้มปลานิลครับ พอทอดแล้วกลิ่นจะหอมมาก กินได้ทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวนะครับ ไปกินปลาส้มด้วยกันดีกว่า